はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 ในเจเนซิสครับและในคลิป Chat Command ใน part นี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงวิธีการปิดเจ้าตัวรอยแยกมิติ Dimensional Rift ข้างหลังตรงนี้นะครับอ่ะอันนี้บอกไว้ก่อนว่ามันจะเป็นคำสั่งที่เป็นในเรื่องเกี่ยวกับเชิงการถ่ายภาพไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ gameplay กันเลยนะครับอ่ะก็สำหรับตัวรอยแยกมิติข้างหลังตรงนี้นะครับ มันก็เป็นตัว patch ที่อัปเดตมาพร้อมกับตัว quest Outer Realm ใช่ไหมซึ่งในปัจจุบันตอนนี้นะครับ มันจะมีอยู่ 2 เขตก็คือจะเป็นฝั่งของทะเลทราย แล้วก็ฝั่งของตัวเขตหิมะนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีรอยแยกมิติเนี่ยขึ้นมาแบบว่าขวางทิวทัศน์แล้วแบบว่าอุ้ยอยากจะถ่ายรูปแต่แบบมันติดตัวรอยแยกมิติเนี่ยมันแบบเอ้ยมันดูไม่สวยเลย เขาก็เลยมีคำสั่งที่เราสามารถปิดเจ้าตัวรอยแยกเนี่ยให้มันหายไปได้ในตอนที่เรามีการถ่ายรูปนะครับ เพียงแต่ว่าคำสั่งนี้ต้องใช้งานในตอนอยู่ในห้องถ่ายรูปเท่านั้นนะครับอ่ะก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็คือมาที่ตรงบริเวณตัวเสา Recovery ไว้ หรือว่าจะเป็นแบบตัว quick menu ก็ได้นะครับ มันจะมีหัวข้อที่เราสามารถทำแบบเป็นห้องสลับการถ่ายภาพได้ก็คือทำการใส่ password อะไรเข้าไปก็ได้ แล้วก็ทำการติ๊กที่ช่องที่ 3 ข้างล่างตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการเปิดห้องสลับการถ่ายรูปโดยเฉพาะ ก็คือจะไม่มี monster อะไรมาเกะกะกันเลยนะครับอ่ะเราก็ทำการตั้งค่าไปแบบนี้ อ่ะเท่าเนี้ยเราก็จะมาอยู่ในห้องสลับการถ่ายภาพกันแล้วนะครับ แล้วเราจะสามารถใช้คำสั่ง chat command ตัวนี้กันได้ ซึ่งก็คือจะเป็นคำสั่งว่า slash background เว้นวรรค dr เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วย on หรือ off นั่นเองนะครับ ถ้าหากเป็นคำสั่งนี้เราจะสามารถใช้ในการปิดเจ้าตัวรอยแยกกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวขอกลับขึ้นไปก่อน กลับขึ้นมาข้างบนกันแล้วนะครับทีนี้เราก็มาใช้คำสั่งใช้บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับว่า slash background เว้นวรรค dr เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วย on หรือ off นั่นเองนะครับ ก็ถ้าหากว่าเขียนเป็น off แบบนี้เนี่ย มันจะเป็นการปิดเจ้าตัวรอยแยกมิติเนี่ยให้มันหายไปแบบนี้ อ่ะก็จะเห็นนะครับว่าตัวรอยแยกมิติ dimensional rift เนี่ยมันก็หายไปในทุกเขตกันเลยนะครับ คือคำสั่งเนี่ยมันจะเป็นการสั่งปิดในทุกเขตกันเลยนะ ก็คือเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีทางฝั่งของตัวเขตหิมะกันด้วยใช่ไหมอ่ะแล้วเราก็ต้องการจะให้แบบมันกลับมาเหมือนเดิมล่ะอ่ะเราก็ทำการเขียนเป็น slash background dr แล้วก็ตามด้วย on นั่นเองนะครับอ่ะแก้เป็น on แบบนี้ปุ๊บ อ่ะก็จะเห็นว่าตัว dimensional เนี่ยมันก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกันแล้วนะครับ ก็เป็นคำสั่งแบบง่ายๆว่าเราสามารถทำการเปลี่ยนระยะมิติได้ตั้งค่าแบบเป็น on หรือ off เนี่ยในตัวห้องสลับการถ่ายภาพนะครับ ซึ่งที่บอกไว้ก่อนว่าไม่สามารถใช้ในห้องปกติได้นะถ้าหากว่าเรากลับไปที่ตัวโหมดห้องปกตินะครับ ก็คือทำการ reset แล้วเราก็กดตกลง ก็จะกลับมาแบบเป็นล็อบบี้ปกติกันแล้วใช่ไหมแล้วเราก็พิมพ์คำสั่งเดิมเลยครับ ก็คือเป็น background เว้นวรรค dr เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วย off มันจะมีการแจ้งเตือนมานะครับว่าคำสั่ง chat command เนี่ยมันจะสามารถใช้ได้เฉพาะกับในห้องสำหรับการถ่ายภาพเท่านั้นนะ ถ้าหากไปห้องปกติแบบนี้จะไม่สามารถใช้งานกันได้นะครับ ก็เป็นคำสั่ง chat command แบบเล็กๆที่มาใช้ในการปิดเจ้าตัวรอยแยกมิติตรงนี้ ก็สำหรับคนที่แบบว่าต้องการจะแบบมาถ่ายภาพแล้วแบบมันติดรอยแยกอันนี้เนี่ยก็คือสามารถไปที่ห้องสำหรับการถ่ายภาพก่อน แล้วเราก็ใช้คำสั่ง chat command ในการปิดตัวรอยแยกมิตินี้ให้หายไปในระหว่างที่เราถ่ายภาพกันได้ประมาณนี้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้แหละครับผมมันเป็นคำสั่ง chat command ที่อัปเดตมาตอนช่วงต้นเดือนตุลาคม 2025 ก็เลยนำมาอัปเดตข้อมูลกันหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีคำสั่ง chat command อะไรที่น่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปด้วยกันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน